นี้ Riot เอาอีกแล้วนะครับ มันก็ปล่อยการ์ดมาตอนสี่ทุ่มก่อนเวลาอีกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นการวิเคราะห์การ์ดวันนี้ก็อาจจะหลอนๆ พูดอะไรผิดถูกบ้างหน่อย ก็ขออภัยมาล่วงหน้าไว้ณที่นี้ครับ แล้วก็ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปผมจะมาเริ่ม stream ตั้งแต่สามทุ่มเลยนะครับ เผื่อ Riot มันจะมาปล่อยการ์ดตอนสี่ทุ่มอีกนะ ผมจะได้มีเวลาตั้งตัวเตรียมตัวเตรียมใจก่อนการ์ดจะ spoil นะ โอเค ก็ไปเจอกันได้ที่แฟนเพจ Facebook ของผมนะครับ ถ้าใครอยากจะดูสดพร้อมๆกันนะ วันนี้ไม่มีอะไรแล้วดูคลิปกันเลยเอ๊ะมันไม่ได้เลยนะ มันไม่ได้เลยเป็นเพื่อนกูเข้าห้องน้ำแบบปกติสุขไม่ได้เลยใช่ไหมโอเคการ์ดมาแล้วครับทุกคน มาแล้วครับผม Nami The ocean demands as much as it gives and Marai must preserve the balance โอเค
My people are counting.
ไปดูกันว่า Nami ทำอะไรได้ครับ วันนี้ไม่ใช่ยอร์เดนนะ สรุปไม่ได้มาสลับยอร์เดนนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกันว่า Nami ทำอะไรได้
I decide what the tide will bring.
art สวยมากเลยอะ art สวย มาก
I won't let my home be swallowed by
โอเค Nami ครับผมสาม mana Bilgewater Attune when you cast a spell grant plus one attack to the weakest other ally that isn't immobile ก็ทุกครั้งที่เราร่ายเวทนะครับ ทุกครั้งที่เราร่ายเวทจะให้บวกหนึ่ง attack กับ unit ที่อ่อนที่สุดของเราที่ไม่ใช่ unit ที่เป็น immobile นะ หมายความว่าพวก unit ที่อย่าง Monkey Idol เออยกตัวอย่างง่าย Monkey Idol จะ buff Monkey Idol ไม่ได้ มีตัวอย่างเดียวป่ะ Monkey Idol ตัวอื่นคิดไม่ออก ถังเออเออมีถังด้วยมีเค้กเค้กของ Bilgewater ใช่ใช่ใช่จะ buff ได้เฉพาะตัวที่ออกไปตีได้เท่านั้น แล้วก็จะ level up ก็ต่อเมื่อเราได้เจ็ด spell mana ขึ้นไปในเกมนี้ หมายความว่าถ้าเรา bank mana มันก็นับใช่ไหมเก็บ spell mana เจ็ดขึ้นไป attune ก็นับ การผ่านเพื่อเก็บ mana turn หนึ่ง turn สอง turn สามนี่ก็น่าจะนับนะใช่ไหม
darkness. My people are counting on me.
โอเค แฟงอ่าฮะ แล้วก็ buff ตัวอ่อนสุด
For the tribe!
I'll make corpses of 'em all.
Not if you drown first, brute.
เอาไปเล่นกับแพรงเหรอ ร่ายเวท จ่ายเวท
Rise with the surf!
ป่วนป่วนเดือดเดือด
Rolling tides, heed my call!
เฮ้ยแอนิเมชันสวยแอนิเมชันการ์ดสวยนี่หว่า เวทอะไรไม่รู้แหละ แต่เห็นว่าแอนิเมชัน
There's a pair of gills I'm happy to see.
สวย
Fizz and Nami, rulers of the sea! I am the Tide Caller. I will drive back the darkness!
เอ้ยนอนน่ารัก นอนน่ารัก โอเค Nami เลเวลสองครับผมสาม mana สามสี่ when you cast a spell grant plus two attack plus one health to the weakest other ally that isn't immobile เปลี่ยนจาก buff หนึ่ง attack เฉยๆ เป็น buff สอง attack แล้วก็ได้เลือดหนึ่ง ก็อารมณ์ประมาณยังไงอะ deck deck ตั้งบอร์ดที่อยาก spam spell เยอะๆ ใช่ไหม เพราะว่าตัว Nami ทุกครั้งที่เราร่าย spell ก็คือจะ buff เรื่อยๆเรื่อยๆ แต่ละ turn ไม่มีจำกัดด้วย ไม่จำกัดด้วยว่าเราสามารถใช้ได้แค่ หนึ่ง ครั้งต่อ หนึ่ง turn อันนี้คือถ้าเราสามารถร่ายเวทสิบใบก็คือ buff buff ตรงนี้ สิบ attack แบบเดือดๆก็ก็เดือดอยู่ก็เดือดอยู่ ผมคิดถึง T F Fish อะเอาจริงๆว่าเล่นกับไอ้พวก Bubble Fish เล่นกับตัว Elusive ทั้งหลายอะเก่งเลย
Commence operation! We cover Moonstone! I'm counting on you, Admiral.
Buff ตัวเองได้ไหม buff ตัวเองไม่ได้นะ มันเขียนว่า other ally เขียนว่า other ally
Ride the surging tides! I can't back down. Tide's coming in!
Who's on top of the bounty board today?
เดี๋ยวเราเราค่อยไปรอดูการ์ดตอนจบเหมือนเดิม
Let the tide carry you.
นะครับ
I'll show 'em pain.
Who's hungry?
ฮิวสองว่ะ โอ้โหแอนิเมชันมันสวยสดงดงามเหลือเกินนะแอนิเมชันมันสวยสดงดงามเหลือเกินครับ
Embrace the current or be swept away.
Respect the tide ว่ะเฮียก็คือ buff จนฟิตเป็นตัวเบิ่มๆอ่ะ buff จนฟิตเป็นตัวเบิ่มๆอ่ะ
Move aside, small fry.
ตัวมันน่ากลัวอยู่นะเนี่ย ตัวมันน่ากลัวมี potential อยู่นะ
My loved ones will be safe a while longer.
โอเคก็ก่อนไปพูดถึงการ์ดก็หวัดดีทุกคนก่อนนะครับ วันนี้ Facebook ก็เอาอีกแล้วนะ Facebook เอาอีกแล้วเหมือนตั้งเวลาผิดหรืออะไรก็ไม่รู้แหละการ์ดแม่งมาตอนสี่ทุ่มอีกแล้วไม่ไม่เข้าใจเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวไปดูเวทที่เรายังไม่เห็นกันครับ ไปดูเวทที่เรายังไม่เห็นกันนะใบแรกสอง mana fast F deal two randomly to an enemy or the enemy nexus and create a flow in hand. Flow ก็คือสอง mana burst heal an ally or your nexus two and create an Ebb and flow in hand ก็คือเป็นเป็นการ์ด chain ไปเรื่อยๆว่ะ ก็คือตัว Ebb จะเสก flow แล้วตัว flow ก็จะเสก Ebb and flow ซึ่ง Ebb and flow คือสอง mana fast fleeting นะสอง mana fast fleeting ทั้ง flow แล้วก็ทั้ง Ebb and flow นี่เป็นการ fleeting หมายความว่าต้องจ่ายต้องจ่ายใน turn ที่ได้มันขึ้นมือมาเลย deal two randomly to an enemy or the enemy nexus and heal an ally or your nexus two สอง mana ยิงสอง สอง mana ยิงสองแบบสุ่ม แล้วก็จะสร้างสอง mana heal สองแล้วสอง mana heal สองก็จะสร้างสอง mana ยิงสองแล้วก็สอง mana heal สองแบบสุ่ม ก็ถ้าถ้าเรามี mana พอเล่นมันอะถ้ามี mana พอเล่นมันใน turn เดียวมันก็เก่งอะใช่ไหมก็คือใบแรกยิงสองใบที่ได้มาอีกก็คือ heal สองก็คือใบสุดท้ายก็คือทำได้ทั้งสองอย่าง value ค่อนข้างค่อนข้างดีเลยค่อนข้างโอเค ได้ทั้ง heal ได้ทั้งเคลียร์ฝั่งตรงข้าม ก็ใช้ได้แล้วเหมือนเหมือนจะเป็นเวทประจำตัวของ Nami ได้ปะมันมันไม่ขึ้นว่าเป็นเวทประจำตัว แต่แต่ใบใบนี้น่าจะเป็นเวทประจำตัวของ Nami นะ เพราะว่ามันอยู่ข้างๆ Nami แล้วก็ใบถัดไปครับผมสาม mana slow tidal wave deal one to two different randomly targeted enemies and create a crashing wave in your deck การ์ดแม่ง create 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 เป็นทอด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 ไปว่ะอย่าง tidal wave ก็จะก็จะ create crashing wave แล้ว crashing wave ก็จะ create colossal wave แต่ว่าแต่ว่าไอตัว crashing wave นี่ไม่เป็น ไม่เป็น fleeting นะ Tidal Wave เสก Crashing Wave Crashing Wave คือ deal two to four different randomly targeted enemies and create a colossal wave ยิง สอง ยิง สอง ใส่ unit สี่ตัวแบบสุ่ม ไอ้เหี้ยมันมันเก่งไปปะเนี่ย มันมันเหมือนเหมือน Make It Rain อะเหมือน Make It Rain แต่แม่งโคตรแรง โคตรแรงอ่าแต่แต่ว่าไท Tidal Wave Tidal Wave เสกใส่ deck เออเสกใส่ deck ตัว Crashing Wave นี่จะถูกสับเข้าไปใน deck เรานะ ถูกสับเข้าไปใน deck เรา เพราะฉะนั้นเราต้องไปใช้ดวงจั่วมันขึ้นมาอีกทีนึง แต่ถ้าจั่วขึ้นมาเราได้เล่นก็คือเดือดอะแล้วอยู่อยู่ Bilgewater จั่วไม่ยากด้วยใช่ ใบนี้สามารถใช้ Zap จั่วขึ้นมาได้ เดือดอยู่ แล้วก็ตัว Crashing Wave ก็จะสร้าง wave wave อันสุดท้ายคือสาม mana Colossal Wave deal four to all enemies and the enemy Nexus Holy shit Holy shit ไอเชี่ยยิ่งร่างสุดท้ายนี่ยิ่งเก่งเลยดิร่างสุดท้ายคือสาม mana ยิง สี่ ทั้งบอร์ด สี่ ทั้งบอร์ด สี่ ทั้งหน้า มันคือซึนามิโหใบใบของ Nami เก่งมากเลยอ่ะ ผมเห็น สอง ใบนี้ผมชอบมากเลยอ่ะ ตัว F กับไอตัว Tidal Wave อ่ะ มันคือต้องพูดอะไร มันคือการ์ดหนึ่งใบอ่ะ มันคือการ์ดหนึ่งใบที่สามารถทำได้ สาม อย่างอ่ะ อารมณ์ประมาณนั้นอ่ะ คือใส่มาหนึ่งใบแต่เราสามารถใช้ประโยชน์จากมันได้ถึงได้ถึง สาม รอบอ่ะ ไปครับ Nami Karma Nami Karma อีกแล้ววะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูตัว follower ครับ เดี๋ยวไปดูตัว follower สอง mana สอง หนึ่ง Marai Warden When I'm summon summon a random one cost follower ก็สอง mana สอง หนึ่งเสก drop หนึ่งมาอีกตัวก็ก็ก็คุ้มอยู่นะ ก็คุ้มอยู่ ถือว่าเป็นตัวคล้ายๆตัว Spider ของ Noxus หรือไม่ก็ไอตัวตัวเสกศูนย์หนึ่งของอะไรอะเสกศูนย์หนึ่งของ Shadow Isles อะใบนี้ใบนี้คุ้มอยู่ใส่ได้ แล้วก็ follower ตัวถัดไปครับผม ห้า mana สาม สาม Bilgewater Fleet Admiral Shelly Elusive Attune For every two spell you play in a round grant other allies plus one plus one ทุกครั้งที่เราร่ายเวท สอง ใบขึ้นไปในแต่ละ turn จะมอบบวกหนึ่งบวกหนึ่งให้กับ ally ก็ห้า mana สาม สาม เป็นการ์ด value อะลงไปแล้วเราร่ายเวทร่ายเวทตัวนี้ก็จะ buff ทั้งบอร์ดเรา ก็ดูดูช้าว่ะ มีแค่นี้เหรอกลับไปดูคลิป Prank มันรู้เลยว่ามาจากมือเหรอ
I dismiss me.
อ๋อเออว่ะ เออวันเนี้ยเนี่ยเนี่ยตอนตอนเราใช้การ์ด Prank
Me.
ตอนเราใช้การ์ด Prank มันเปิดมาจากมือเลยนี่หว่าไม่เชื่อเปิดมาจากมือเลยหมายความว่าเราสามารถใช้อ่านมือได้ครับ ตอนแรกที่เราคิดกันว่า Prank มันอาจจะอ่านมือไม่ได้ เพราะว่ามันสามารถเอาการ์ดใน deck ขึ้นมา prank ได้ด้วย แต่ว่าอันนี้แม่งมีแอนิเมชันเลย มีแอนิเมชันเลยว่าว่าการ์ดใบนี้เราอ่านจากมือ คือเดือดอะ Prank เก่งมาก น่าเล่นแล้วว่ะ Prank แม่งน่าเล่นละเขาบอก prank จากมือก่อนถ้าไม่มีอย่าไป prank จาก deck เออ ก็คือ play around ชิวๆอะ play around ชิวๆ play around ง่ายๆอะผมว่าหนึ่งหนึ่ง mana อ่านหนึ่ง mana ดูมือนี่โกงนะครับหนึ่ง mana ดูมือนี่เข้าเข้าขั้นเข้าขั้นโกงนะ
Come in, hungry!
พอดีมันไม่ได้แค่ดูใช่มันเป็นหนึ่ง mana หนึ่ง mana ดูมือที่ไม่ใช่แค่ดูอย่างเดียวไงไม่ดูอย่างเดียวแม่งทำอย่างอื่นด้วยเว้ยอ๋อมันมันมีการ์ดที่เรายังไม่เห็นด้วยโอเคใบไหนที่เรายังไม่เห็นมีใบนี้ครับผม Abyssal Guard สี่ mana สอง สาม Bilgewater Fearsome When you cast a spell, give me plus two attack this round. อันนี้มันมัน cast หนึ่งใบเพิ่มหนึ่งครั้งปะหรือว่า cast กี่ครั้งมันก็เพิ่มแค่ครั้งเดียว When you cast a spell, give me plus two this round. ถ้ามันเพิ่มเรื่อยๆอ่ะ สมมติเราร่ายสองใบแล้วมันเพิ่มสี่ร่ายสามใบเพิ่มหกอ่ะใบใบนี้แรงจัดเลยใบนี้แรงจัดเลย ก็ถ้า Nami buff ตัวนี้ stat เบิ่มๆ แล้วบวกกับความสามารถตัวเองอีกตัวนี้ก็เป็นใบปิดที่น่ากลัวนะ โอเค แล้วก็มีใบถัดไปครับผม หก mana สี่ ห้า Bilgewater Avatar of the Tides. Recharge your spell mana instead of receiving a mana gem. When you cast a spell, create in hand a random spell that costs three or less and give it fleeting. ถ้ามีตัวนี้อยู่บนบอร์ดเรา mana เราจะไม่เพิ่มมากไปกว่านี้แล้ว เราจะไม่ได้ mana gem ก็คือสมมุติเราลงตัวนี้ที่ หก mana turn ถัดไปเราก็จะมี mana max แค่ หก mana แต่ว่าสิ่งที่เราได้กลับคืนมาคือมันจะ refresh mana gem นะ เอ้ยมันมันจะ refresh spell mana ก็คือต่อให้เราใช้ spell mana หมด turn ถัดไปถ้ามีตัวนี้อยู่บนบอร์ดมันก็จะ refresh spell mana ให้กลับมาที่ สาม แล้วก็ทุกครั้งที่เราร่ายเวท ตัวนี้ก็จะสุ่มสร้างเวทที่ค่าร่ายต่ำกว่า สาม ขึ้นมาในมือแล้วก็เป็น fleeting ดูไม่ค่อยเก่งปะดูไม่ค่อยเก่งอ่ะ ไม่ไม่ชอบอ่ะ turn สิบเก่งเหรอ ก็ถ้าถ้าไปเล่น turn สิบก็โอเคอ่ะ ถ้าไปเล่น turn สิบก็โอเคอ่ะ แต่ว่า deck deck สไตล์นี้เราเราอยากได้ value อ่ะ deck deck Bilgewater เราเราอยากได้ value อ่ะ ผมว่า deck Bilgewater อย่างที่ผมบอกอ่ะมันไปเล่นเป็นสไตล์แบบ Tier Fizz เหมือนเมื่อก่อนนะไม่ไม่ดีกว่าเหรอ หรือว่าก็อาจจะเป็น deck สไตล์ใหม่ก็ได้นะ Bilgewater value เล่นเหมือน Karma อะไรอย่างงี้เสกการ์ดร่ายเวทเสกการ์ดร่ายเวทไปเรื่อยๆ Miracle Nami ว่ะ โอเคใบถัดไปครับผมสอง mana สาม สอง Marai Singer. When I'm summon, if you had a if you had a cast spell this round, grant me elusive. ตอนที่เราลงตัวนี้ถ้า turn นี้เราได้ร่าย spell ไปอ่ะ ใบนี้จะได้ elusive ก็ใบใบนี้ใบนี้แรงอยู่นะสอง mana สาม สอง elusive ถ้าทำได้ใบนี้แรงแรงสัตว์เลย turn หนึ่งเราลงพวก unit attune อ่ะใช่ไหม Octopus หนึ่ง mana attune เสก plank อ่ะ turn สองร่าย plank แล้วลงตัวเนี้ยแรงสัตว์ แล้วก็ใบถัดไปครับผมสี่ mana สาม สาม Bilgewater Big Marai Mother. When I'm summon, create in your deck five random spell that cost six plus and reduce their cost to to three ตอนเราลงตัวนี้จะสร้างการ์ดเวทแบบสุ่ม ห้า ใบที่ค่าร่ายมากกว่า หก แล้วมันก็จะลดค่าร่ายของเวทพวกนั้นลงเหลือ สาม ก็คือเรามีโอกาสเสก Ruination ร่าย สาม เรามีโอกาสเสก Harrowing ร่าย สาม เสก Feel the Rush ร่าย สาม เสกอะไรก็ตามที่เราคิดออกอะที่มัน หก mana ขึ้นไปแล้วมันเก่งๆอะใบนี้จะเปลี่ยนให้กลายเป็นค่าร่าย สาม แต่ว่ามันมันคือ อาร์ เอ็น จี อะมันคือ อาร์ เอ็น จี ก็คือสับเข้าไปแล้วคือเราต้องไปรอลุ้นจั่วให้ขึ้น แล้วนอกจากรอลุ้นจั่วให้ขึ้นก็ต้องลุ้นว่าการ์ดที่มันเสกเข้าไปจะเป็นการ์ดที่เราต้องการ แต่ว่าใบใบนี้ถ้าแม่งเออถ้าแม่งเสกโดน War Mother เสกโดน Feel the Rush เสกโดนใบแบบ Impact Impact นี่คือร้องอ่ะใช่ไหม Glorious Evo อะไรก็ได้อ่ะเชี่ยก็ก็เดือดอยู่ใบนี้ผมหยิบมาเล่นแน่นอน ผมหยิบมาจัด deck แน่นอนสำหรับ Big Marai Mother นะครับ รอดูได้เลย ขายของหน่อยนะครับ วันนี้ผมก็มีสิ่งดีๆมาแนะนำนะครับ นั่นก็คือแว่นกรองแสง Opthus นั่นเอง แว่นกรองแสงที่เกมเมอร์ทุกคนแห่งให้ความยอมรับนะครับ ด้วยเทคโนโลยีเลนส์รุ่นใหม่อย่าง Retina X Amber ที่ใส่แล้วปกป้องดวงตาจากแสงสีฟ้านะครับทำให้มองจอได้นานขึ้น ลดอาการปวดตาหรือปวดหัวที่มันจะเป็นปัญหาประจำของเราเกมเมอร์นั่นเอง รวมไปถึงวัตถุดิบวัตวัตถุดิบ รวมไปถึงวัสดุที่นำมาใช้ทำขาแว่นอย่าง Nova Ultem นะครับที่มีน้ำหนักเบา แต่มีความทนทานสูง ตกยังไงก็ไม่แตกบิดงอยังไงก็ไม่หักนะครับเหมาะคนที่มีทรงหน้าใหญ่อย่างผมมาก เพราะว่าสามารถง้างแว่นออกมาอย่างนี้เพื่อสวมเข้าไปได้อย่างสะดวกสบายเลยทีเดียวเชียว ส่วนถ้าใครมีค่าสายตาเหมือนตัวผมนะครับไม่ว่าจะเป็นสายตาสั้นสายตาเอียงสายตายาวทาง Opthus ก็สามารถตัดให้ได้นะครับด้วยราคาที่เป็นมิตรคิดไม่แพงในราคาตามจริงนะครับถ้ามีใครสนใจอยากสั่งซื้อก็สามารถติดต่อไปที่แฟนเพจ Facebook ของทาง Opthus ได้เลยนะครับและสามารถใช้โค้ดส่วนลด Ozzy เพื่อรับส่วนลด หนึ่งร้อย บาทได้เลย และสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมดูแลสายตากันนะครับ bro.